เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทยกับศูนย์ข่าววิทยุมก.
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลาค่ะกยท.พัฒนาชาวสวนยางหนุนเทคโนโลยีผลักดันสตาร์ทอัพนายนกรตะกะวิรพัฒน์ผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทยหรือกยท.กล่าวว่าได้ให้การสนับสนุนเกษตรกรสถาบันเกษตรกรชาวสวนยางผู้ประกอบการในการส่งเสริมให้เกิดการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากยางพาราภายใต้งบประมาณกองทุนพัฒนายางพารา สี่สิบเก้า วงเล็บสาม ตามพรบการยางแห่งประเทศไทย สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้จัดโครงการส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกรชาวสวนยาง สถาบันเกษตรกรชาวสวนยาง และผู้ประกอบกิจการยางไปสู่การเป็นสตาร์ทอัพด้านยางพารา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นการทำงานร่วมกับสถาบันวิจัยและพัฒนานวัตกรรมยางพารา มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ เปิดให้นิสิตนักศึกษาเกษตรกร สถาบันเกษตรกรชาวสวนยาง ผู้ประกอบกิจการยางและผู้สนใจทั่วไปเข้าร่วม เป้าหมายเพื่อให้เกิดการพัฒนาศักยภาพต่อยอดงานวิจัยและนวัตกรรมยางพาราไปสู่เชิงพาณิชย์และก้าวสู่ภาคอุตสาหกรรมได้อย่างเป็นรูปธรรมผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทยกล่าวอีกว่าการยางแห่งประเทศไทยได้รับสมัครผู้เข้าร่วมโครงการและคัดเลือกจนได้ สี่สิบสาม ทีม แบ่งออกเป็นสี่ประเภทดังนี้ Design Contest สิบหก ทีม Idea to Prototype พัฒนาแนวคิดธุรกิจเพื่อพัฒนาสู่ผลิตภัณฑ์ต้นแบบยางพารา สิบเก้า ทีม Product to Market พัฒนาผลิตภัณฑ์ต้นแบบยางพาราเข้าสู่ตลาด ห้า ทีม และ Product to Global Market พัฒนาผลิตภัณฑ์ยางพาราที่เพื่อเข้าสู่ตลาดต่างประเทศ สาม ทีม ซึ่งหลังจากนี้จะนำผลงานทั้งหมดไปจัดแสดงนิทรรศการและจัดกิจกรรม Pitching เพื่อตัดสินสุดยอดผลงานและระดมทุนในการต่อยอดธุรกิจทั้งสี่ประเภท ในวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่อุทยานวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วินีนาถสุรกำแหง ศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน